ปาราบครีเอชั่น ภูมิใจเสนอ ความลับของหูช้าง ออมแอมน้องพิมคิมมี่เนเน่ฟ้าใสและไข่มุกหกสาวดาวบ้านดอนวันนี้น้องๆทั้งหกจากโรงเรียนบ้านดอนสรัตราชอุทิศได้มีโอกาสมาร่วมถ่ายทำรายการโทรทัศน์ทุ่งแสงตะวันของบริษัท ป่าใหญ่ครีเอชั่นซึ่งเป็นรายการที่สร้างสรรค์ขวัญใจวัยเด็กๆที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งเล็กๆแต่มีความยิ่งใหญ่ฝังรากจารึกไว้ในชุมชนท้องถิ่นอันไกลโพ้น วันนี้เราได้มาเรียนรู้วิธีทำขนมหูช้าง ที่น่าจะหลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่ที่แล้วในโลกใบนี้ เราได้เรียนรู้วิธีทำตั้งแต่การ ส่วนผสมแป้ง การนวดแป้ง การได้ออกแบบขนมหูช้างแบบแฟนซีให้เป็นรูปต่างๆตามชอบใจบนใบตอง แล้ว เอาไปลวกในน้ำร้อนก่อนจะไปตากให้แห้ง แล้วเอาไปทอดในน้ำมันจนกรอบ จากนั้นก็ราดด้วยน้ำตาลเชื่อมรสหอมหวาน การทำงานทุกขั้นตอนที่เราได้ทำเต็มไปด้วยความสนุกสนานมีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย
เฮ้ยลายลายแพนด้าเหรอ
โดยมีคุณยายละเอียดวัย แปดสิบสี่ ปีเล่าขานถึงตำนานความเป็นมาของขนมหูช้างสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่ามาจนถึง
ใช่
รุ่นลูกหลานเหลนโหลน
ไหนหมีแพนด้าโอ้ยมีแต่สวยๆเฮ้ย
ขนมหูช้างคือรากเหง้าของวัฒนธรรมท้องถิ่น
หน้าเหมือนครูผอพูดมาได้เยี่ยงไร
คงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายถ้าเราปล่อยให้มัน
ไหน ไว้ทำไมไม่เด็ก
เลือนหายไปตามกาลเวลา
ไหนเอ้ยเดี๋ยวไหนไข่ดาวของใครดิ
มากินขนมหูช้างด้วยกันนะคร
จำได้ไข่ดาวขอังไอ้ฟ้าใส
บสนุกดีอร่อยด้วย
One, two, three, come on!
ไม่บ่นเดี๋ยวพ่อมาแจก ใครอ่ะ หนูปั้นเป็นตัวอะไรนะบอกดูดังๆตัวตลกตัวครูพอเป็นตลกเลยพอ มี
เซเว่นนะ
ฮะ ง่าย ชี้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 ของตัวเอง ไหนของหนู อันไหนอันไหนของฟ้าใส ใช่ใช่ ไหนไหนไหนโชว์ด้วยไอไอ โชว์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  เออเออเออไม่ใช่ ไม่เอาอย่าบัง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 ไอเบิร์ดอย่าบังไอเบิร์ดเหรอ ต้องคลี่ต้องคลี่อ๋อ อ๋อคลี่แล้วเออ แตกไหมฟ้าใสแตกไหมไม่แตกสุกไหมล่ะสุกทั่วกันไหม กินแบบเอาใส่ปากทั้งทั้งแผ่นเลยทีเดียวจบอ่ะปากกว้างๆ อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย แล้วก็ยัดเข้าไปทั้งทั้งแผ่นเลยอ้าปากให้กว้างแล้วก็ดันเข้าไป โชว์วิธีการกินหูช้างที่ถูกต้อง วิธีการกินหูช้างที่ถูกต้องคือยัดเข้าไปทั้งแผ่น อย่าโดยไปให้แผ่นมันแตก